สวัสดีค่ะมากินส้มตำนะคะ ปูปลาร้าจานเดียวนะคะนี่ที่นิดนะคะมีไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างทีละพันนะคะมากินกันได้นะคะ นี่ค่ะส้มตำปูปลาร้านะคะแซ่บไม่แซ่บไม่รู้นะคะลองกินดูแล้วกันเนาะ มากินกันค่ะมากิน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  อร่อยนะคะแต่ไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ดเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะมากินกันค่ะ ใส่ถั่ว ไอค่ะ เสียงนกจิ๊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 ก ไก่ย่างนี่เขาหอมนะคะอบ นี่เรากินคู่กับผัก ขออาจามก่อนนะคะ อร่อยจนจามเลย ไก่ย่างด้วยแต่ไม่มีข้าวเหนียวนะกินแค่นี้นะคะไม่เอาขนมจีนไม่อะไรทั้งนั้นอะ เนื้อนุ่มนะคะจิ้มลงไปนี้ คลุกเคล้าอร่อยอร่อย แต่ไม่กินปูนะคะมันเค็ม เขาใส่น้ำปลาร้าไปด้วยเนี่ย ยังได้เลย อร่อยไปด้วยกันนะคะ อ้ามอ้ามอ้าม เนื้อนุ่มนะคะ อร่อย ค่ะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะ เรามาแนะนำว่าวันนี้เรากินอะไรนะคะ กินผักไปด้วยค่ะ ไก่เนื้อนุ่มเห็นไหมคะ เขาย่าง เขาแบบว่าเวลาหมักเนี่ยเขาหมัก ถึงที่เลยนะคะ ปูนี่ก็ เห็นไหมคะ ก็เป็นคลิปสั้นนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจาก พยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ